โพดโพบักโมบักแตง ให้หยิบๆ เลย อำมาลา อำมาลาตายแล้ว สวัสดีพี่น้อง
สวัสดี
เขาก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าว
นั่งเศร้าเมื่อย
เป็นอะไรพี่นะ สินอนอยู่นี่บ่คะ บ่ขึ้นบ่คะ
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเที่ยงๆ ใกล้จะเที่ยงแล้วจ้ะค่ะ
ทั้งเกี่ยวข้าวเมื่อย ทั้งหวัดกินหัวนางอยู่
บ่มีแฮงสิขึ้นแล้วค่ะ
แต่ก็ยังมีแฮงทาสีตาอยู่นะหญิง
บ่ทาได้ไดค่ะ ฉันสิลงวัด บ่ได้ลงค่ะ
เอ้า
ตื่นแต่ตี 5 ครึ่ง ผู้ตื่น ตื่นคุณแม่ปลุก
โอ้ย สมาแดดแต่ก็พี่น้องป้องปายเอ้ย เบิดสุขุสุคน
โอ้ย มนุษย์ขี้เหม็น แดดกะจ่ม บ่แดดกะจ่ม
เอามันฮ้อนให้เนาะ กะบ่จ่มสิเฮ็ดอะไรซะ
กะจ่มเลยเนาะ
ก็ยังมีชีวิตอยู่กะจ่มไปนี่ล่ะค่ะ จ่มกะเฮ็ดอยู่ค่ะ สินอนนี่บ่คะ หรือนอนให้เขาลงมาส่งเขาอยู่พี้เลยบ่
ไปสิเฮ็ดหยังกิน
มาเกี่ยวข้าวซอยกากินเจนางว่าพี่น้องเอ้ย มันสิมีเหื่อมีแฮงบ่คะ เออ ว้าวลาดไว้เลย อ้างว่าวันศีลวันพระแนวนั้นโน่นนี่นั่น เออ สิบอกนางเฒ่ามึงบ่ต้องมาดอก เขากินเจช่วงนี้นะ ออกพรรษาแล้วเพิ่นว่ากินเจ หมายความว่าแนวใด
ก็เดี๋ยวก็กิน
อย่างน้อยก็เนาะ ต้มไก่โออิชิ เออ พอได้มีพลังลงมายองต่อมื้อแลงแล้ววะ
บ่ได้นั่งหัวควันกันอยู่บ่
เอามันจังอารมณ์ดี
ใช่แต่บ่นางสิหลอนนั่นติ
บ่ บ่หลอนดอก กูสิขอมึงมาไว้อยู่ มึงยังหลายบ่
เออ คือบ่ถาเบี้ยมัน
บ่นะ
บ่นะ สิเอา
เบี้ยมันนะของอ้ายกูก็มีอยู่
เออ สิเอาไปต้มรส
ว้าย ก็เอาตัวมันได้ต้มไปสิโง่ไปปลูกอีกเนาะพี่น้อง
เนาะ
หามันสิได้เก็บได้กู้ สิได้มาตากแห้งเป็นปีผู้
เอา
ละวาดแล้วบ่อ้าย
ยังแล้วข้าวนี่เพิ่นก็บ่ได้ปลูกหลายดอก เพิ่นปลูกเพิ่นแต่ไว้ใส่
ต้มไก่
กิน เออ ได้ดองไว้ดองไว้แดงอิหยังของเพิ่น
อันนั้นก็สิปลูกอยู่ ปีนี้พอได้ 10 โล 20 โล
พอได้ขาย เดี๋ยว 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 พ่อมึงจะมาอันหูบเอาเพิ่นสิว่า
โอ้ย แดดพี่น้องฮ้อน
คันว่าเซาฮ่มแล้วเพิ่นยังบ่อยู่ฮ่มอยู่เฮ้ย
บ่ได้อยู่ฮ่มอยู่ได้นี่
เพิ่นยังออกแดดอยู่ เออ นางเมาม้อยกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ขึ้นอยู่ค่ะ
นั่งจนหลับค่ะ ป่าหญ้าจนหลับนะคะ
รถกระตากแดด แต่ว่าหม่องนี้เหลืออีกไฮ่หนึ่งเนาะ
ไฮ่เดียวมื้อแลง
หม่องนี้แหละ เหลือไฮ่หนึ่งข้าวก้อยนี่พี่น้อง ทางนี้ก็บ่ก้อยปานใดจ้ะ
เธอเอาหน่วยละสามไฮ่
สามบ่
โอ้
เอากูละว่าไฮ่เดียว
สี่ไฮ่ผู้หญิง
แม่นติ
นี่ หนึ่ง สอง สาม
หากว่าของเอ้ยลุน
สามไฮ่ สามไฮ่
เอาเหรอ
สามหรือสอง
กูนึกว่ายังไฮ่เดียว
เออ สอง
มื้อแลงสิแล้วบ่คะขนาดนั้น
สอง สาม พอดีมื้อแลงแล้ว
แล้วบ่ เพิ่นก็สิฮื้อน้ำนั่นนี่นะ เพราะว่าอันที่เกี่ยวไปโดยอันพ่อน้องอันเมยน้องทำกับมัดไปน้ำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็สินอนคือเอามา
มัด มัดแล้วบ่นี่
ละมัดเลยเด้ นี่ นี่ละมัด เกี่ยวมื้อเช้า
ไปนำเหือ
ก็ง่าย เพราะว่ามันอัน มันก้อยเลย บ่หาแต่ตากเนาะ แบบกระซ้ำตากแล้วมันกรอบแล้วพู
มันตากคาต้นมา
ข้าวน่ะมันหาว
จนมันสิหักคางวง
พายอันเคยซา ลงกระดอบ่ทง มันเกี่ยวบ่ทันเนาะผลเฮ้ย เนี่ยผลมันก็ตกอยู่ชัดแล้วผล
เนาะ ของมันบ่ทันเบิดพายุ
ต้องลงเข้าดอ เข้ากลาง เข้างานเนาะพี่น้อง เป็นช่วงเป็นช่วงไป แบบเฮาเกี่ยว เกี่ยวทีละตอนทีละตอนเด้
อันนี้มันเกี่ยวบ่ทันติบ่ แต่ว่า
โอ้ย ไปสิไปโยกมันยาก
คันพายุบ่เข้ามันก็ทันอยู่ อันนี้พายุพอมาเข้าพอ 7 มื้อ
เออ จังใดก็เธอก็พาฉันไปเบิ่งเขาผู้ก่อนบ่ นี่ พามือลงมา
ไปก็ไป
ตั้งแต่ดับแล้ว
ยังบ่ทันได้ไปช่อง
ไปช่องบ่แม่น
ช่องก็ไปซะ
บ่
รถตากแดด ไปเอารถตาก
จังขี่ไปเบิ่งจักก่อนจักหน่อยหนึ่ง ว่ามันลงแล้วบ่ เฮามันยังถ่าฉันอยู่
โอ้ย ขอมันน่าลายท้อง อย่ามาไล่ตลอดตายเปื่อยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไว้ก็บ่ได้ไปเจาะว่าน้ำค้างน้ำอยู่ให้อยู่อายให้
แล้วปีหน้าก็ยังสิไปเฮ็ดอีกอยู่บ่คะ
เฮ็ด ปีหน้า ค่ะ สิเฮ็ดอีกท่งหนึ่งทั้งพุ่น
อ้าว กูเมื่อยเด้อ เออ ปีหน้ากูจะมาตายก่อน ใช่ปะ กูจะบ่ได้มาซอยเลยแหละ ไปไป คันสิไปกัน
หุย สิถูกหรือสิแพงกับเขาท่งนั่นก็คือเอารถมาตุเลย
เหรอ
เออ
นั่นบ่
7 บาทค่ะ
เอามาก็ยัง
ค่าน้ำเมือกน้ำมันอันสูบน้ำอันใส่นะคะ ตอนอันดำนั่นค่ะ น้ำห้วยบ่ได้ยังพี่น้องเอ้ย อามาลาเฮ็ด อมขึ้นมาปูดใส่นะ
เฉพาะอันจ้างคนขี้เก็บอีก จ้างเขาแถมคันให้อีก เออ
ค่าปุ๋ยอีก
เออ
หลายหมื่นอยู่นะคะ ขายข้าวมื้อหันสิจุบอยู่บ่ค่า <laughs> ค่าใช้จ่าย
ลูกเพชร
ถ้าเฮ็ดนาขายข้าวน่ะสิบ่ค่อยคุ้มดอก
เออนะ มีแต่ว่าคันเฮ็ดแต่ กิน เฮ็ดแต่พอได้กินค่ะ ผู้ข้านี่นาก็บ่หลายค่ะ นาสองสามแถว รวมทั้งอ้ายทั้งน้องเฮ็ดรวมกัน
เฮ็ดพอได้กินนะโอเคเนาะ เฮ็ดขายบ่ได้ขายมัน
เออ เฮ็ด ลูบ คันผู้ใดไปเฮ็ดขายน่ะลุบค่ะ คันผู้ใดแบบส่วนหลายมีแต่จ้างแฮงค่ะ จ้างซื้อข้าวกิน
เนาะพี่น้องเนาะ แบบเฮ็ดน้อยๆ แต่เฮาดูแลรักษามัน มันก็โอ้ย
อันนี้มัน
เขาเด้อค่ะ
มันหลาย มันเบิ่ง
ใส่ขี้แกบขี้งัวลงไปสิคะ เออ
แต่จะสั้นสิบ่เฮ็ดหน่อยๆ ก็ยังบ่ได้กุ้มได้หุ่มค่ะ
หว่านผ่านไปแล้วก็สิพูนทาเกียบ่
อันหัวขวัญของน้องล่ะวะ ตอนเขาหว่านนะ เขาไถหักคอหว่านหล่นเด้ บ่ได้ไถหุดไถหึด โอ้ย มันสิได้กินอยู่บ่ บัดคู่มื้อในข้าวเขาเมื่อวานข้าวซีนะ ข้าวสามไฮ่ได้ข้าวเจ็ดสอบ <laughs> ข้าวเขาน่ะบ่ได้มีหญ้า เพิ่นว่าโอ้ยสวยอยู่บัดมันขึ้นใส่ปุ๋ยใส่หยังเพิ่นว่า เจ้าเพิ่นว่าโอ้ยสวยคือกันค่ะ หญ้าโอ้ยสวยอยู่ค่ะ ไปๆ ข้าสิไปกัน พี่น้องเอ้ย สิพานางไปเบิ่งข้าว
ย่างมาบ่
ขี่รถ
ขี่รถเด้น่ะ
ตากแดด
ไปเบิ่งข้าวหน้านางทงนั่นก็นอนถ่าอยู่บ่จักพี่น้อง
เบิ่งนำกันพี่น้องเจ้าค่ะ ว่ามันตายหรืองัวกินเบิดหรือว่าเขาเกี่ยวเขาไปฮอดลงสีมันแล้ว
บ่แม่นเขาปล่อยงัวใส่เบิดแล้วบ่พ่อว่า
ข่อยมาลากเอาเบิดแล้ว
นั่นดิ ถึงนานางแล้วพี่น้องเอ้ย บัดให้นะ คือเขียวยุ่มๆ อยู่เฮ้ย เขียวยุ่งๆ อยู่ เออ
เขียวอยู่ค่ะ
ก็เป็นหมากเป็นห่วงอยู่ได้ล่ะ มันก็งามอยู่นะหญิง มันก็พอได้เก็บได้แก้
หญ้าบ่มีเนาะ
พอได้เก็บได้เกี่ยวอยู่ดอก มันบ่มีหญ้า อันนี้นะ เฮาดำหล้าแล้วมันหญ้าบ่เกิด ไฮ่นี่พัดบ่ทันพอเหมาอยู่
ยังข้าวพันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียว
ข้าวพันธุ์เดียวกัน
ค่ะ พันธุ์ อันนี้บ่แม่นพันธุ์รีสอร์ทมั้ง เด้ผู้ยังตัวเขียวกับเขียว
คือบ่สุกครึ่ง
ข้าวอันนี้นะมันสุกบ่อยากดันกันได้ขมองมันนะ
เออ
ท่งแถวอ้อมแอมนี่เขาแล้ว
เขาเจ้าเกี่ยวไปเลย หม่องสุก หม่องบ่สุก หม่องออก หม่องบ่ออก
เด้หม่องตู้เฮาไปอันเกี่ยวซอยนะ เขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ
หม่องตาย หม่องบ่ตาย
มาเบิ่งก็มาเบิ่งแป๊บเดียว
เออ
หม่องงาม หม่องบ่งามไฮ่หนึ่งผสมประสานกันไปว่าเป็นเดินเป็นเดินอยู่ เออ นี่คือคนหัวหงอกนี่แหละค่ะ
ไฮ่แรกนั่นก็งามอยู่ดอก
เออ
ไฮ่แรก
เด้อนี่ไฮ่นี่งาม
งามอยู่ดอก
ไฮ่นี่งามค่ะ ได้ละ ได้ 8 ตัน ผู้จักเฮ้ย
ไฮ่นี่ว่าสวยอยู่งาม
เออ เป็นหมากเป็นฮวงอะไรอยู่
บาดตัวบ่งามมาเลย โอ้ย ตายแล้วนี่
ตายช่วง
อยู่ตัวมันบ่งามเฮ้ย มันก็ตาย และจ้องมันแดด มันแดดฮาดเฮ้ย นางมาเลาะชมข้าวนาง พอดีละเกี่ยวทางนั้นแล้วก็ต่อใส่ตัวนี้มันก็สุกแล้วเฮ้ย พอเพื่อมึงแล้วฝั่งนั้นแล้วก็มาฮอดฝั่งนี้มันก็สุก เสมอกันบัดนี้ เออ <laughs> มันก็สิโมดนั่นล่ะวะ เออ ตัวมันสุกก่อนมันก็สิก้อยก่อนล่ะวะ สิให้มันถ่าชุ่มเขียวอยู่บ่เฮ้ย เออ มันก็สินอนถ่าอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ มันก็บ่ฟ้าวไปไสดอก คันคนบ่มาเกี่ยวมันก็สินอนถ่าอยู่ที่ไฮ่นานี่แหละ ก็สิเป็นพันธุ์ไอ้รีสอร์ทคือเก่าหั่นแหละ
แต่คันเฮ็ดแค่บัดนี้ จะบ่ได้ปีนี้ปีเดียวบ่
ว่าไปเนาะ คนฝุ่นคนฟุยลงขนาดนี้
เขาว่าปีหน้านะมันสิงามกว่าเก่าเด้
งามเลย เฮาขี้เกียจลง
ขี้เกียจมันสิงามปีหน้าเขาว่า
เออ ปีนี้นะ ปีนี้คือจะว่ามาเบิกทางก่อนนะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอดเอา ปีหน้าฟ้าวเกี่ยวแล้วก็ปีหน้าจังเฮ็ดอันนี้ ไปเมือ พอแหละ เบิ่งส่ำนี้ล่ะ
เมืออีกแล้วค่ะ
อุ้ย
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วมันตาย หม่องงามหม่องเขียวค่ะ บ่สมประกอบค่ะ
เขาเฮ็ดนาหลายท่ง เฮ็ดเอาได้สั่น
เจ้านี่แหละบ่สมประกอบค่ะ
แดดแม่นๆ ก็พามาเบิ่งเนาะ อีตาลอนมึงเอ้ย <laughs> บ่ฮ้อนแดดบ่พี่น้อง กันคันจ้องเด้อ คันฮ้อนแดดก็ได้ คันแดดก็ได้พามาเบิ่งข้าวค่ะ
โอ้ มะเขือ
ดาบเท้าบ่คะ
ก็ตำบักหุ่งแหละ
เออ
เนาะ
เก็บแม่
เอาบ่ ฉันจะน้ำมันปักมือฉันน่ะ ฉันบ่เก็บนะเฮ้ย
บ่กล้าเก็บบ่
เออ ถุงมือเอื้อน่ะ มันจังอันน่ะ
มันก็น้ำอะไรเด้อ เออ นี่แม่น
มะเขืออันนี้บ่ใส่ บ่แม่นมะเขือเออ
มันคือหนามแท้ เอาเกี่ยวนะก็
อีน้อย
ตำบักกล้วยก็แซ่บด้วยนี่
เอาเฮียมานะ ใครมาออก
เอามาดิบมัน
ให้ทำมะกล้วยฉันกินเลย ฉันขี่มาออกซ้ำมือพ่อ เอาไปใช้นับเท้าหน่อย
ป๊าด นางบ่ได้ย่านน้ำเด้อพี่น้อง
พอมะเขือผัดเอามะเขืออีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ปักมือ
มะเขือขี้
เพราะฉะนั้นมาขี้ใส่หัวโพนไว้นี่มันเกิดบ่ <laughs> เขาขี้มาตั้งแต่เดือน 6 ผมเขาก็ได้เก็บเกี่ยว เบิ่งแน่น่ะ ขี้เขาน่ะเป็นอันนั้นแท้ๆ ขี้ออกก็เป็นต้นมะเขือ
พออยู่พอกินบ่
บ่แม่นนั่นแม่นางเอื้อยเด้อเฮ้ย <laughs> เอามาฝังไว้เป็นต้นมะเขือ บัดกี้อันกินต้นมะเขือไปฝังไว้เป็นต้นโพอีกซะหน่อย ไปไป กลับบ้านเถอะ ฮ้อนหุ่นแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
มาหา มาหากินข้าวกินน้ำ มาหากินเจนำนางอีกค่ะ มื้อนี้กะ จักนางสิได้หยังสู่กิน อาหารเจก็คือสิบ่ซุปบักเขือนี่บ่คะ ซุปบักเขือสุกนี่บ่คะ
เอากินเด้อ
เออ นี่ละอาหารที่ว่านางมาหาน่ะกะพี่น้องเอ้ย นางสิมาซุปสู่กิน ว่าจะกินไอ้ต้มไก่ใส่โออิชิกะคันบ่หยิบยื่นเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ คันสิได้มา คันอันนี้ย่านมันบ่มีแฮงนั่นติ เพราะว่าคันสิมามื้ออื่นกะเพราะว่ามันได้กินเจนี่แหละ มันบ่กินแนวบ่มีเลือดบ่มียาง
เออ ก็จับไก่บ่ได้
เอาอีกเลย
ฉันว่านะ
เนาะ อันไก่น่ะก็บักหลายๆ พี่น้อง คันแม่นเหยียบย่างนี่ก็เหยียบคอ บัดสิจับมาอันสู่หมู่สู่คู่กิน เพราะว่าจับบ่ได้ ไก่น่ะก็แห่จักควม จักควมงางทางใจ จ้าพี่น้องเอ๋ย เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปนี้ก็ติดตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรี อำมาลากากี แล้วก็บ่าวเอื้อนำเด้อพี่น้องค่ะ
ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ จ้า
บ่าวเอื้อ Channel เด้อพี่น้อง
บ่าวเอื้อ Channel จ้าค่ะ จ้า Channel จ้าค่ะ
เพิ่นก็สิเมือบ้านอันบ่าวอัน
บ่าวน้ำ
บ่าวน้ำแล้วล่ะ เพิ่นสิเมือเกี่ยวข้าวต่อ เพิ่นเกี่ยวข้าวของเพิ่นทางนี้แล้ว แล้วก็สิเมือผู้อยู่แขวงใดก็
มาซอยอำมาลาก่อนจังหน่อยสิว่า
แขวงใด
แขวงไชยบุรี
ไชยะพุ้นนะ ป๊าด ต้นจิ๋ว แม่นบ่
แม่นบ่วะ
คือว่าอยู่ในแถวอันนี้
อยู่แถวอันนครพนมนี่นะ บ้านเวินน่ะ
แถวปักไอ้แขวงไอ้คำม่วน เว้ย เออ แม่นแขวงคำม่วน
นั่นแหละ
เขาว่าอยู่ไชยะผู้มันอยู่ว้ายอยู่ชายแดนผู้
สุดชายแดน
เออ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า